สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผม มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมผลงานการ ดักแมงวันทองนะครับผมว่า แมงวันทองสิติดกับดักครับบ่นะครับผม ไปครับผมตามไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับผมจุดแรกของเราจะมาเบิ่งอยู่ต้น ชมพู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับผม อันนี้มีอยู่ครับผมบ่หลายนะครับผม นี่ตัวแมงวันทองมันตกลงพื้นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีมด มาตอมนะครับผมพอดีมดตอมนี่จะ แมงวันทองจะบ่ค่อยเข้านะครับพ่อแม่พี่น้อง มีมดดำมาตอมนะครับผม แมงวันทองเลยบ่ค่อยหลายนะครับผม ไปครับผมไปชมอยู่อีกจุดหนึ่งครับผม ครับผมอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อู้จุดนี้หลายครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปุ่นนะ ครับผม หลายครับผม นอนอยู่ข้างล่างก้นขวดนี่ครับผม น่าจะหลายร้อยตัวครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็มีตอมอยู่ อันนี้นิดน้อยๆนะครับผม อาจจะเป็น กินอาจจะบ่แห้งแล้วนะครับผมก็เลยบ่ตอมบ่หลายปานใดนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งจุดต่อไปครับผมพ่อแม่พี่น้อง ครับบริเวณนี้จะเป็นต้นลำไยด้วยครับพ่อแม่พี่น้องต้นลำไยครับผม มาเบิ่งจุดต่อไปครับผม อ๋ออันนี้แห้งหลายครับพ่อแม่พี่น้องพ่อ ยังตอมอยู่พี่น้องตัวนี้ฮะยังตอมอยู่ครับผมแม่เพิ่นยังตอมอยู่ใน ขวดอยู่ครับผม แสดงว่ากินยังบ่ทันได้เบิดครับผม นะครับผม เบิ่งอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่น ตกอยู่ในน้ำเนาะครับผมเพิ่น ไอ้เมื่อยบินแล้วเพิ่นก็จะตกลงน้ำเนาะครับผม ครับไปเบิ่งจุดต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง ได้ ผลเกินคาดอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องได้ผลเกินคาดครับผม ปีนี้คือสิได้กินอยู่ดอกลำไยครับผม นะครับจุดต่อไปครับพี่น้อง จุดนี้ก็ หลายพอสมควรครับผม หลายอยู่พอสมควรนะครับผม เบิ่งครับผมเพิ่นก็บินตอมอยู่ครับผมข้างในก็ได้ นะครับ หลายพอสมควรตัวนี้ก็ได้ครับผม ครับผม เดี๋ยวไปอีกต้นต่อไปนะครับผม หลายจุดครับผมใส่ ไอ้ต้นลำไยมี5-6ต้นใส่เบิดต้นเลยครับผม ครับต้นนี้ก็มีครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้บ่ค่อยหลายครับพ่อแม่พี่น้องก็ มีอยู่ ครับบ่หลายปานใดครับผม ต้นนี้บ่ค่อยหลายหรือกินบ่ดีบ่ นะครับเดี๋ยวค่อยเอาน้ำยามาชุบอีกครับผมอาจจะกินบ่ดีครับผม ครับไปต้นต่อไปครับผมไปจุดต่อไปครับผม จุดนี้ครับพี่น้อง โอ้ จุดนี้เกินคาดพี่น้องเอ้ย ลอยอ่องลองอยู่นะครับผม ใต้ก้นขวดพุ้นนะครับ นะครับผม แม่ก็ยังตอมอยู่ครับผม กลิ่นยังแรงอยู่ครับผม แม่ยังตอมอยู่นะครับ เกินคาดครับ เกินคาด จุดต่อไปครับผม โอ้ย ดกครับพ่อแม่น้องเอ้ย ลำไยต้นนี้เป็นต้นล่มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นล่มนะครับ เป็นลำไยต้นนี้จะล่มครับผม ครับ โอ้ อันนี้ก็เกินคาดพี่น้องเอ้ย พอ ครับผม โอ้โห ลอยอ่องลองอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ แม่ก็ยังตอมอยู่ครับ เต็มขวดอยู่ครับผม น้ำขวดนะครับผม เกินคาดครับ เกินคาด เกินคาด ลำไยต้นนี้สงสัยสิได้กินอยู่แล้วครับผม ดกๆ พี่น้อง ต้นนี้ ครับผม มาต้นสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นสุดท้ายแล้ว มาดูต้นสุดท้ายกันจะเป็นยังไง โอ้ อันนี้ก็พอสมควรครับพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 200-300 ตัวแล้วครับ อยู่ก้นขวดนี่ มา แต่ว่าก็แม่บ่ค่อยตอมปานใด กลิ่นน่าจะจืดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำยามาเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาชมเบิ่งไอ้กับดักแมงวันทองครับผม ได้ผลเกินคาดครับ พ่อแม่พี่น้องคนใดอยากเอาไปใช้ก็สั่งได้ครับผมในลาซาด้านะครับผม น้ำยาล่อแมงวันทองนะครับผม หาเลยครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปท้ายๆ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ